สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจตุรัสอาชีพกับลิซ่าอลิสาสิทธิวงศ์ค่ะ รายการที่จะให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกับรายวิชาต่างๆ ที่สามารถนำมาประกอบอาชีพได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะลิซ่าก็อยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพครบวงจรกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ด้านหลังตลาดประชานิเวศนั่นเองค่ะ ตึกอาคารโกลด์มาร์เก็ตซึ่งด้านหลังของเรานี่เองนะคะ ก็จะเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของศูนย์ฝึกอาชีพแห่งนี้ค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับรายวิชาอะไรนั้น เดี๋ยวต้องติดตามชมค่ะ แต่ในช่วงนี้เรามาทำความรู้จักกับหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจกันก่อนเลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้แบบกลายเป็นแบบทุกคนพอมันเป็นกระแสแบบ slow life hipster อะไรอย่างนี้
อ่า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 ฮะ
พอเป็นกระแสมาเนี่ยเอ่อคู่แข่งก็จะเยอะทั้งรายย่อยรายใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราต้องการสร้างอาชีพให้กับคนที่รายได้น้อย หรือว่าเป็นงานอดิเรกแล้วก็สร้างรายได้ เราสอนหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดว่าคุณจะขายอะไร
ค่ะ
character จะต้องเป็นอะไร และถ้าคุณจะทำ mass ผมสอนดีไซน์และปั้นชิ้นงาน แล้วก็ถอดแบบทำบล็อก ถ้าคุณต้องการเรียนรู้เรื่องทำบล็อก
ค่ะ
ก็สอนทำบล็อกด้วย วันนี้เราจะมาทำชิ้นงานที่เป็นพวงกุญแจรูปหัวแมวนะฮะ
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่พอเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นพวงกุญแจ
พวงกุญแจรูปหัวแมว
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นที่น่าสนใจในขณะนี้ค่ะ นั่นก็คือการขายกระบองเพชรหรือว่าแคคตัสนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะลิซ่าก็อยู่ที่สนามหลวงสองค่ะ กับร้านชื่อ พี บี Cactus นั่นเอง ตอนนี้ลิซ่าก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นจะขอให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะเอ่อปานะคะสุภัสราภารักษาค่ะเป็นเจ้าของร้าน พี บี Cactus ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตถามก่อนว่าแคคตัสหรือกระบองเพชรอะค่ะ คือชนิดต้นไม้แบบไหนอะคะประเภทไหน
เออเป็นไม้ทนแรงนะคะแต่ว่าเออภูมิลำเนาจริงๆเนี่ยจะอยู่ในทะเลทรายหรือว่าอเมริกาใต้แต่เรามีการนำเข้ามาในไทยนานมากแล้วตอนนี้ก็คือมีผู้เพาะพันธุ์แล้วก็ผู้แบบ
ค่ะ ค่ะ
บีทเมล็ดขึ้นเองเนี่ยเยอะมากในไทย
ค่ะแล้วได้ขายแคคตัสหรือเพาะแคคตัสมานานขนาดไหนแล้วอะคะ
ค่ะ ตั้งแต่ตอนเรียนนะคะ คือว่าตอนแรกอะสะสมก่อนเป็นงานอดิเรกเพราะว่ามันข้อดีคือว่าเราไม่ต้องดูแลรักษาอะไรเยอะอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วพอต่อมาก็เลยมีการแบบลองโพสต์ขายในเน็ต เราก็เลยแบบเออกระแสตอบรับดี เราก็เลยลองมาเปิดร้านดูค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็ผ่านมาแล้วประมาณกี่ปีได้อะคะ
ประมาณห้าหกปีค่ะ
อันนี้เป็นการบอกอายุไปในตัวนิดนึง <laughs> แต่ว่าอ่าถ้าพูดถึงในส่วนของร้านที่กำลังขายอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือมีร้านที่สนามหลวงสองแห่งนี้มีที่อื่นอีกไหมคะ
ค่ะ เอ่อมีออกบูธนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยค่ะออกอยู่ที่เอเชียทีถึงวันที่สองสิงหา แล้วก็เอ่อจะมีออกตามบูธต่างๆ
ค่ะ
ติดตามได้ใน ไอ จี อะค่ะ
ใน ไอ จี อะขาย ไอ จี นิดนึงเลยค่ะ
อ่าเอ่อ พี บี Cactus นะคะ
พี บี Cactus โอเคง่ายๆก็ตามหาได้ค่ะถ้ากลับมาพูดถึงอาชีพในการประกอบเอ่ออาชีพในการขายแคคตัสเนี่ยค่ะในปัจจุบันมีคนไทยขายเยอะไหมคะ
อ๋อถ้าคือรายใหญ่จริงๆอ่ะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากจะมีรายใหญ่ที่ขายเป็นแบบส่งเลยประมาณไม่ไม่น่าจะเกินยี่สิบเจ้าในประเทศไทย แต่ว่าจะมีพวกที่เป็นนักสะสมแล้วเอาไม้มาขายอย่างเงี้ยจะเยอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีรายย่อยที่รับมาขายก็เยอะอยู่
ค่ะแล้วในส่วนของราคาของแคคตัสเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าราคาส่งเลยเนี่ยเริ่มจริงๆก็คือสิบห้าถึงยี่สิบบาท
อันนี้คือราคาส่ง
ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของราคาที่สูงที่สุดที่เคยเจอมา
เอ่อต้นหนึ่งเป็นแสนก็มี
เป็นแสนที่นี่มีไหมคะ
ที่นี่ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอามาไว้ที่ร้าน
อ่าโอเคค่ะก็แต่ว่าก็ถือถือว่ามีหลากหลายราคาสำหรับคนที่อยากจะอาจจะเริ่มสะสมแคคตัสบางคนชอบเอามาไว้ในออฟฟิศในบ้านน่ารักน่ารักใช่ไหมคะบางคนก็สะสมเป็นเรื่องเป็นราวไปสำหรับคนที่สนใจในการดูแลแคคตัสเอาแคคตัสมาเลี้ยงเนี่ยค่ะความรู้เบื้องต้นเขาจะต้องรู้ว่าแคคตัสเป็นแบบไหนคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม เริ่มแรกก็คือต้องเข้าใจว่ามันเป็นไม้แดดนะคะ คือว่ามันต้องการแสงแดดอย่างน้อยวันละสี่ถึงหกชั่วโมงนี่คืออย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
อย่างมากก็คือทั้งวันเลย แต่ว่าลูกค้าส่วนมากเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าแบบเออไว้ในออฟฟิศอะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า เราก็จะบอกว่าไว้ได้ แต่ว่าควรเอาออกไปโดนแดดด้วย เรื่องน้ำก็คือว่าถ้าไว้กลางแจ้งทั้งวันเนี่ยสามารถรดน้ำสามวันถึงสี่วันครั้งได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าในออฟฟิศก็เป็นเจ็ดถึงสิบวันค่ะ
ค่ะ ค่ะในในส่วนของขนาดของแคคตัสอะค่ะที่ที่นำมาเพาะมาขายในประเทศไทยอะค่ะไซส์ที่เล็กที่สุดน่าจะประมาณไซส์ไหนเอ่ย
ถ้าคือว่าถ้าเพาะจากเมล็ดเนี่ยหนึ่งปีอย่างเงี้ยค่ะเอ่อจะได้ประมาณเหรียญบาท
ค่ะ ประมาณเหรียญบาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ที่สุด
ใหญ่สุดหนูน่าจะแบบสักเจ็ดสิบแปดสิบเซนก็มีนะคือสิบปียี่สิบปีขึ้นไป
อืมแต่อันมันไม่ถึงขั้นขนาดในทะเล
อ๋อไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ขนาด <chuckles>
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อในส่วนของการการประกอบอาชีพตรงนี้ค่ะคิดว่าส่วนอะไรเป็นสิ่งที่ท้าทายมากที่สุด
อืมท้าทายก็คือ หนึ่งก็คือตอนนี้ก็คือการแข่งขันกับตลาดที่มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนแต่ก่อนค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราเริ่มแรกมาเนี่ยมันจะมีเจ้าที่ขายไม่กี่เจ้า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้แบบกลายเป็นแบบทุกคนพอมันเป็นกระแสแบบ slow life
อ่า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 ฮะ
hipster อะไรอย่างนี้ พอเป็นกระแสมาเนี่ยคู่แข่งก็จะเยอะทั้งรายย่อยรายใหญ่อย่างเงี้ยค่ะทำให้เราต้องแบบหากลยุทธ์อะไรให้มันทำสามารถทำให้กิจการเราเนี่ยอยู่ต่อไปได้
ค่ะ
เช่นแบบเราอาจจะเอ่อมาจัดสวนไหมทำเป็น terrarium ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่านี่คือความท้าทายของอาชีพนี้
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ท้าทายอย่างหนึ่งก็คือทำให้แบบมันเอ่อเขาเรียกว่าเสียหายน้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ทั้งการขนส่งแล้วก็การดูแล ซึ่งมันเราดูแลดีขนาดไหนถ้ามันจะตายมันก็ตายได้เหมือนกันเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้ากลับไปในเรื่องของราคาของแคคตัสเนี่ยค่ะ จุดเอ่อจุดไหนคือเป็นการบอกว่าแคคตัสตัวนี้ราคาแพงกว่าราคาของแคคตัสอีกตัวหนึ่ง
อืม ดูที่สายพันธุ์แล้วก็ขนาดอะค่ะ
สายพันธุ์และขนาด
ใช่ค่ะ
ซึ่งแคคตัสที่มาเพาะปลูกในไทยเนี่ยค่ะมีประมาณกี่สายพันธุ์เอ่ย
หลักๆตอนนี้เอ่อถ้าในไทยน่าจะมีประมาณสองพันถึงสองพันห้าร้อยสายพันธุ์
โอ้ก็ถือว่าเยอะมาก
ใช่ค่ะแต่คือสองพันไม่ใช่แบบหาง่ายทุกสายพันธุ์บางอันก็หายากก็มีเหมือนกัน
ๆค่ะ อืมโอเคสุดท้ายแล้วจะให้ฝากร้านหน่อยค่ะ
ค่ะก็ พี บี Cactus นะคะ
ค่ะ
หน้าร้านอยู่ที่สนามหลวงสองโซนหนึ่งซอยห้านะคะ
ค่ะสามารถติดตามได้ทาง ไอ จี
ใช่ ไอ จี พี บี Cactus ค่ะแล้วก็หรือว่า add ไลน์มาสอบถามได้นะคะ พี บี Cactus แปดแปดค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะแนะนำหน่อยดีกว่า
ค่ะ อ๋อ
ขอแบบไม่แพงมาก
ที่จะขายดีสุดเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นต้นที่มีดอก
อ่าโอเค
เพราะว่าลูกค้าชอบอยากเห็นดอกมันใช่อันนี้ค่ะ
นี่ อันนี้มันก็จะถ่ายรูปสวยด้วยเนาะเพราะว่ามันก็เป็นสีเขียวแล้วก็สีชมพูคุ้มกัน
ใช่ใช่ แต่ดอกมันจะบานแค่แบบเออสามสี่วัน
อ้าว
ใช่แล้วก็แบบผุบไปแล้วก็จะขึ้นมาใหม่
คือคือสองดอกนี้มันก็จะหายไป
ใช่แล้วก็จะมีดอกที่ผุดผุดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้คือยังไม่ผุดขึ้นมา
ใช่ยังไม่ผุดใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเอาแบบนี้ดีกว่า
ได้
ใช่ไหมอันนี้ถ่ายรูปสวยวันนี้แต่อันนี้อีกสองวันถ่ายรูปสวยกว่า
ใช่ แล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าที่ขายดีเลยจะเป็นตัวนี้ด้วยค่ะแบบเนี้ย
อันนี้ก็ถ่ายรูปน่ารัก
อันนี้คือมันมีหลายสีแล้วก็เวลามันแตกหน่อขึ้นมามันจะเป็นแบบหูกระต่าย
อันนี้มีจมูกด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นฝักมันค่ะเป็นเมล็ดข้างในเราสามารถเอาไปเพาะพันธุ์ได้
อ๋อ เหรอคะขน
อันนี้พอตอนโตเราจะเป็นแบบอันนี้นะคะคือมันจะแตกกอไปเรื่อยแล้วก็จะใหญ่ไปเรื่อยอันนี้คือนิ่มๆไม่เป็นอันตรายต่อเด็กลูกค้าก็จะชอบเหมือนกันเพราะว่าถ้ามีเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขา อ่า
ลูกเขาอาจจะเอามือไปโดนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะขายดี
อ่า
อันนี้เขาจะค่อนข้างชอบแดดค่ะคือถ้าลูกอย่างลูกค้าเอาไปเนี่ยแล้วโดนแดดน้อยเนี่ยต้นอาจจะเสียทรงได้
ชอบแดด
คือมันเสียทรงแล้วมันแก้ยาก
มันมีแก้ทรงด้วยเหรอ
อ่าใช่คือแบบสมมติว่าเราโดนแดดข้างขวาอย่างเงี้ยต้นมันก็จะเอียงไปทางขวาอย่างเดียว คือเขาเอียงหาแดด เราต้องพลิกกลับมาด้านด้านซ้ายค่ะ แล้วก็มันจะได้แบบกลับมาตรง แต่ถ้าในระยะยาวเกินสักเดือนครึ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มแหลมแล้ว อันนี้คือเราแก้ไม่ได้นอกจากตัดแล้วให้มันงอกงอกมาใหม่